ก็ดูรายการคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะคะ
กรุงกิ้งกรุงกิ้งกรุงกิ้ง
คุณผู้ชมครับ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนของทุกปีเนี่ยจะเป็นวันเกิดของธัญญา
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
หนึ่งในพิธีกรของคุยแซ่บโชว์ของเราด้วยและทุกปีเนี่ยธัญญาก็จะใช้วันพิเศษวันนี้ฉลองกับคนพิเศษของเขาที่ไม่ใช่พวกเรานั่นเองนะฮะ
ยี่สิบเจ็ดหรือยี่สิบหกพี่
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ยี่สิบ
ยี่สิบ
อ๋อ
หก
หกค่ะ
ยี่สิบหก วันนี้แหละที่ธัญญาไม่มาเพราะเอาเวลาของเขาเนี่ยไปใช้คนอื่น
อืม
แต่ว่ามีเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งเพราะว่าเห็นใน instagram ของคุณสามี
เออ
ล่าสุดเพิ่งลงชั่วโมงที่แล้วนี่เองค่ะ
ว่าสุขสันต์วันเกิดนายใหญ่
อืม
มีความสุขมากๆที่สำคัญสุขภาพต้องแข็งแรงถ้าจะครองตำแหน่งเมียยืนหนึ่ง
โอ้
Happy Birthday
ย
เฮ้ย
พรุ่งนี้พี่ธัญญามานะต้องมาบอกนะว่าของขวัญที่ได้ปีนี้กี่หลักคะพี่
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าเกิดธัญญาดูอยู่จะบอกว่าด้วยความรักจากทุกคนที่คุยแซ่บโชว์ไป birthday แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาฉลองกับทีมงานเราด้วยกันละกัน
มีความสุขมากๆนะคะมีอีกหนึ่งเรื่องข่าวจากสนุก ดอท คอม นะคะมีคลิปที่ถูกอกถูกใจแฟนคลับเป็นอย่างมากเลยพี่
ทำไมจ๊ะ
ค่ะ
ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกสิมีโอกาสได้เจอกับเด็กแฝดซุปตาสายฟ้ากับพายุลูกแม่ชม
ค่ะ
อ๋อ
โอ้ดูจากคลิปสินะ
ปั่นป่วนมากในห้องแต่งหน้าและมีความโอละเวงกันหนักมาก
ค่ะซึ่งในคลิปเนี่ยสาวใบเฟิร์นนะคะวิ่งวุ่นลดแบบเรียกหลบหลีกน้องสายฟ้ากับน้องพายุนี่แบบกำลังไล่จับกันอยู่ด้านล่างอ่ะเรียกว่ากันวิ่งจนแบบเหนื่อยอ่ะคือเอาง่ายๆเหนื่อยก่อนน้องอ่ะ
เออ อืม
แล้วใบเฟิร์นก็ทำสัญลักษณ์ไม่ไหวแล้วพี่อุ๊บอิบอุ๊บอิบ
อุ๊บอิบคืออะไรคะ
พักก่อน
ฮะหยุดหยุดก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
พักก่อน ใช่พัก
อิบอิบต้องพูดอิบอย่างเงี้ยเหรอ
อิบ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 
อิบอิบ
คือเบรกก่อนต่างต่างจังหวัดก็ใช้แบบนี้กันพี่
อีกนานไหม
อีกแพ็คหนึ่งหายละ
<laughs>
ต้องบอกว่าเป็นการแบบ เขาเรียกว่าอะไรสุดท้าย
เออ
สาวใบเฟิร์นเนี่ยต้องยอมพ่ายแพ้ให้กับน้องสายฟ้าน้องพายุเลย
เอออ่ะขอบคุณข่าวจากสนุก ดอท คอม ด้วยกันละกันนะครับอ่ะทีมงานบอกว่าน่าจะได้หมดเวลาลงแล้วอ่ะ
จ้า
อือหือ
ขอบคุณมากเลยนะครับที่ใช้บ่ายๆแบบนี้กับพวกเราแล้วพรุ่งนี้มาแซบกันฉลองมาสุขเดือนที่นี่กับคุยแซบโชว์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดูคุยแซ่บโชว์จบแล้ว
อย่าลืมกด subscribe
และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ
บ๊ายบาย